สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมการไอออนิกและสมการไอออนิกสุทธิค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายสมบัติบางประการของสารประกอบไอออนิก 2. เขียนสมการไอออนิกและสมการไอออนิกสุทธิของปฏิกิริยาของสารประกอบไอออนิกได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนสมการนะคะ เราต้องมารู้จักสภาพละลายได้ ก่อนนะคะ สภาพละลายได้หมายถึงความสามารถของสารที่จะละลายในสารอื่นจนเป็นสารละลายอิ่มตัวคำว่าสารละลายอิ่มตัวก็คือมันไม่สามารถละลายได้อีกต่อไปแล้วนะคะ การบอกสภาพละลายได้มักจะบอกหยาบๆซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันคือ 1. ละลายได้ดี หมายถึงละลายได้มากกว่า 1 กรัมในน้ำ100 กรัม ไม่มากเลยนะคะ แค่ 1 กรัมนะคะ 2. ละลายได้เล็กน้อย หรือละลายได้บางส่วน หมายถึงละลายได้มากกว่า 0.1 กรัม แต่ไม่เกิน 1 กรัมในน้ำ100 กรัมนะคะ ข้อที่ 3 ไม่ละลาย ไม่ละลายหมายถึงละลายได้น้อยกว่า 0.1 กรัม ในน้ำ100 กรัม ก็จะมีตัวเลขอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือ 1 กรัมกับ 0.1 กรัม มากกว่า 1 กรัมละลายได้ดี น้อยกว่า 0.1 กรัมไม่ละลาย ถ้าอยู่ในช่วง ระหว่าง 0.1 ถึง 1 ละลายได้เล็กน้อย โอเคนะคะมาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจนะคะ จงบอกระดับการละลายของสารประกอบไอออนิกต่อไปนี้ เอาไปเทียบกับ 1 และ 0.1 นะคะ เราจะพบว่า 0.0013 มันมีค่าเป็นไงคะ น้อยกว่า 0.1 แคลเซียมคาร์บอเนตมีสภาพละลายได้ 0.0013 ซึ่งน้อยกว่า 0.1 ดังนั้นแคลเซียมคาร์บอเนตจึงมีระดับการละลายคือ ไม่ละลาย ลูกๆดูตัวเลขตัวนี้นะคะ เอาไปเทียบกับ 1 และ 0.1 เราจะพบว่า 83 มีค่าเป็นยังไงคะ มากกว่า 1 ถ้ามากกว่า 1 แสดงว่าแคลเซียมคลอไรด์ มีระดับการละลายเป็น ละลายได้ดี ข้ออื่นๆ ลูกๆก็ลองทำดูนะคะ หยุดแล้วก็ลองทำแล้วค่อยมาเปิดฟังใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปเลข 106 เปรียบเทียบกับ 1 และ 0.1 พบว่ามันมีค่ามากกว่า 1 นะคะ ดังนั้นโพแทสเซียมฟอสเฟตก็จะมีระดับก็คือ ละลายได้ดี ตัวนี้ล่ะคะเปรียบเทียบกับ 1 และ 0.1 โห 0.0009 มีค่า น้อยกว่า 0.1 ถ้าน้อยกว่า 0.1 แปลว่ามันเป็นยังไง ไม่ละลาย อีตัวนี้ล่ะคะ 0.19 0.19 มีค่าถ้าเทียบกับ 0.1 คือมันมากกว่า 0.1 แต่ถ้าเทียบกับ 1 คือมันน้อยกว่า 1 ถ้ามันอยู่ระหว่าง 0.1 กับ 1 แบบนี้แปลว่าแคลเซียมซัลเฟตละลายได้เล็กน้อย หรือละลายได้บางส่วนนะคะ เลดทูซัลเฟตมีสภาพละลายได้คือ 0.0045 กรัม ถ้าเปรียบเทียบกับ 0.1 ปรากฏว่ามันมีค่าเป็นยังไงคะ น้อยกว่า 0.1 แสดงว่าเลดทูซัลเฟตเป็นยังไงคะ ไม่ละลายน้ำนะคะ นั่นก็คือถ้าลูกๆอยากจะทราบว่าสารประกอบไอออนิกตัวใดละลายน้ำได้ หรือไม่ละลายนะคะ ลูกๆก็ต้องมาดูที่สภาพละลายได้ของสารแต่ละชนิดนะคะ แล้วก็นำสภาพละลายได้นั้นมาเปรียบเทียบกับ 0.1 แล้วก็ 1 ถ้ามันน้อยกว่า 0.1 มันก็จะไม่ละลายน้ำ ถ้ามันมีค่ามากกว่า 1 มันก็จะละลายน้ำได้ดี แต่ถ้ามันอยู่ระหว่าง 0.1 กับ 1 นะคะ แปลว่ามันละลายได้บางส่วนหรือละลายได้เล็กน้อยนั่นเอง เข้าใจนะคะลูกๆ ทีนี้แต่ถ้าเราไม่มีข้อมูลสภาพละลายได้ล่ะคะ มีแค่สูตรตรงนี้ ลูกๆจะบอกได้อย่างไรว่าสารประกอบที่มีสูตรแบบนี้มันละลายน้ำหรือไม่ละลาย เราก็จะไปดูข้อสังเกตกันเลยค่ะ มาดูนะคะ การ พิจารณาการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนะคะดูเกลือนะคะ เกลือที่ละลายน้ำได้มักจะเป็นเกลือที่มีประจุเป็นบวก1หรือลบ1อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่าง ยิ่งละลายได้ดีนะคะ เกลือที่มีประจุเป็นบวก1มาสร้างแรงยึดเหนี่ยวกับประจุลบ1นะคะ แบบนี้จะเป็นเกลือที่ละลายน้ำได้ดี มีบวก1หรือลบ1อย่างใดอย่างหนึ่ง ยกเว้นไฮดรอกไซด์ซึ่งมีประจุเป็นลบ1นะคะ ปกติสารประกอบไฮดรอกไซด์ซึ่งมีประจุเป็นลบ1เนี่ยมันก็จะเข้าข้อนี้ใช่ไหมคะ มันจะละลายได้ดีใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เป็นข้อยกเว้นว่าถ้าลบ1ของไฮดรอกไซด์เนี่ยมารวมกับหมู่ 2A หมู่ 3A หมู่ 4A หรือรวมกับ transition นะคะ สารประกอบตัวนี้จะละลายน้ำได้เล็กน้อย หรือไม่ละลายน้ำเลย นะคะ ข้อยกเว้นข้อที่2ตัวนี้ก็มีประจุบวก1นะคะ ปกติถ้าไปรวมกับอะไรน่าจะละลายน้ำได้ดีนะคะ แต่ตัวนี้ silver ion เป็นข้อยกเว้นนะคะ Pb 2บวก Hg ห้อย2 2บวก ถ้ามันรวมกับไอออนลบของหมู่ 7 ซึ่งไอออนลบของหมู่ 7 มีประจุเป็นลบ1นะคะ F ลบ Cl ลบ Br ลบ I ลบ กลุ่มนี้มีประจุเป็นลบ1 ซึ่งไปรวมกับอะไรน่าจะละลายน้ำได้ดี แต่กลุ่มที่มีประจุเป็นลบ1ของหมู่7เนี่ยถ้ามันมารวมกับ Ag บวก Pb 2บวก Hg ห้อย2 2บวกเนี่ยมันจะไม่ละลายน้ำนะคะ แต่ถ้าเป็นเกลืออื่นๆที่มีประจุเป็นบวก2รวมกับ ไอออนที่มีประจุเป็นลบ2ไอออนที่มีประจุเป็นบวก2รวมกับไอออนที่มีประจุเป็นลบ3บวก3รวมกับลบ2บวก3รวมกับลบ3ทั้ง2อย่างโดยที่ไม่มีประจุบวก1หรือลบ1เลยนะคะมีแค่บวก2บวก3ลบ2ลบ3แบบนี้จะเป็นเกลือที่ไม่ละลายน้ำชัดเจนนะคะ ชัดเจนนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ใช้หลักในการพิจารณาเมื่อกี้นะคะลูกๆอาจจะนึกภาพไม่ออกดูตัวอย่างตรงนี้แล้วเราจะชัดเจนขึ้นนะคะ จงพิจารณาว่าสารประกอบไอออนิกต่อไปนี้ละลายน้ำได้หรือไม่ ก่อนอื่นพอเราเห็นสูตรของเกลือเราจะต้องวิเคราะห์ประจุก่อนนะคะ Na อยู่หมู่1มีประจุเป็นบวก1 F อยู่หมู่7มีประจุเป็นลบ1เกลือตัวนี้ประกอบด้วยไอออนที่มีประจุเป็นบวก1และลบ1เลยแบบนี้ ละลายน้ำได้ แบบนี้ละลายน้ำได้นะคะ ถ้าเป็นเกลือที่มีประจุเป็นบวก1หรือลบ1อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองเกลือตัวนี้จะละลายน้ำได้ โอเคนะคะ อย่าลืมไอ้ตัวที่มันเป็นข้อยกเว้นของมันนะ ข้อที่2 Ba อยู่หมู่2มีประจุเป็น2บวก Cl อยู่หมู่7มีประจุเป็นลบ1ไม่เอาเลขห้อยมานะคะหมู่7มีประจุเป็นลบ1อ้าวอันนี้มีประจุเป็นลบ1เห็นไหมคะ มีประจุเป็นลบ1ลบ1รวมกับใครก็ตามละลายน้ำได้ดี ลบ1รวมกับใครก็ตามละลายน้ำได้ดียกเว้นลบ1ของหมู่7ไปรวมกับ Ag บวก Pb 2บวก Hg ให้2 2บวกไม่ละลายน้ำ โอเคข้อที่3 Ca อยู่หมู่ที่2มีประจุเป็น2บวกตัวนี้เป็นกลุ่มไอออนแม่ครูให้ท่องเนาะ CO3 2ลบโอเคค่ะ CO3 มีประจุเป็น2ลบ ไอออน2ตัวนี้มีบวก1หรือลบ1ไหมคะ ไม่มีเลย ไม่มีบวก1กับลบ1เลยแบบนี้จะไม่ละลายน้ำนะคะมันประกอบด้วยบวก2กับลบ2มันไม่ละลายน้ำ นะคะ ข้อที่4 Ag Ag เป็น transition transition มีค่าประจุได้หลายค่าเรายังไม่ทราบค่าประจุของมันเรามาดู Br Br อยู่หมู่ 7 มีประจุเป็น -1 แต่ดูจากสูตรอัตราส่วนในการรวมกันเป็น1 ต่อ 1 ถ้าอัตราส่วนในการรวมกันเป็น1 ต่อ 1 แปลว่าประจุบวกกับประจุลบตรงนี้มันจะมีค่าเท่ากันดังนั้น Ag ตรงนี้จะมีประจุเป็นบวก1นะคะ Silver เป็นข้อยกเว้นของ transition ที่เมื่อเกิดเป็นสารประกอบแล้วจะมีค่าประจุหรือเลขออกซิเดชันได้ค่าเดียวคือบวก1นะคะหรือลูกๆจะจำอย่างนี้ก็ได้ แต่ข้อนี้นะคะข้อนี้เป็นข้อยกเว้น ปกติถ้ามีบวก1หรือลบ1มันจะละลายน้ำได้ดียกเว้นลบ1ของหมู่7ไปรวมกับ Ag บวกเนี่ยเห็นไหมคะเป็นข้อยกเว้น ไปรวมกับ Ag บวก Pb 2บวก Hg ห้อย2 2บวกอันนี้จะไม่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อยกเว้นมันไม่ละลายน้ำโอเคนะคะ ตัวอย่างที่4แล้วนะคะ มาดูตัวอย่างในข้อที่5แอมโมเนียมในวงเล็บให้เขียนเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะคะอย่าไปเปลี่ยนแปลงมัน NH4 ก็ NH ห้อย4แม่ครูให้ท่องใช่ไหมคะตัวแรกเลย NH4 บวก แอมโมเนียมไอออน แอมโมเนียมมีประจุเป็น1บวกกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มไอออนลบ SO4 2ลบซัลเฟต ซัลเฟตมีประจุเป็น2ลบ ข้อนี้ละลายหรือไม่ละลายคะ มันมีอะไรอยู่คะตรงนี้ มีบวก1อยู่ มีบวก1หรือลบ1อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไม่เข้าข่ายข้อยกเว้นนะคะแปลว่ามันละลายน้ำได้ดี โอเคนะเพราะฉะนั้นแอมโมเนียมซัลเฟตละลายน้ำได้ ละลายน้ำได้นะคะ ข้อที่6ค่ะ Fe เป็น transition มีค่าประจุได้หลายค่าตอนนี้ยังไม่ทราบเก็บไว้ก่อนนะคะ เรามาดูในวงเล็บ OH ลบ OH ลบ OH ลบมีประจุเป็นลบ1นะคะมีประจุเป็นลบ1แต่จากอัตราส่วนในการรวมเป็น1 ต่อ 3แสดงว่าค่าประจุ ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น Fe จะมีค่าประจุเป็นเท่าไหร่เราจะไขว้เลข3ขึ้นมา ไขว้ขึ้นมาก็จะมีค่าประจุเป็นเท่าไหร่คะ3บวก ข้อนี้มีไอออนที่มีประจุเป็นลบ1นะคะ ปกติไอออนที่มีประจุเป็นลบ1ไปรวมกับใครก็ตามมันจะละลายน้ำได้ดียกเว้นไฮดรอกไซด์ถ้าไปรวมกับหมู่ 2A หมู่ 3A นะคะหมู่ 4A และรวมกับ transition มันจะไม่ละลายน้ำเห็นไหมคะตัวนี้จะไม่ละลายน้ำ โอเคไหมคะ โอเคนะคะทีนี้ถ้าลูกๆเข้าใจตรงนี้แล้วในตอนต่อไปเราจะมาดูสมการการแตกตัวแล้วก็ การเขียนสมการไอออนิกนะคะโปรดติดตามตอนที่2นะคะ